ภาษาไทยChaihaikoom ชวนคนไทยฉุกคิดกับการใช้ภาษาถ้อยคำสำนวนไทย เพื่อให้เราได้ใช้ภาษาไทยให้คุ้ม คือคุ้มค่าเพราะคนไทยมีภาษาไทยเป็นมรดก เป็นวัฒนธรรม เป็นเอกลักษณ์ของชาติ จึงควรใช้ด้วยความเข้าใจ รอบคอบ ระมัดระวัง และเมื่อนั้นภาษาไทยก็จะคุ้มภัยคนไทยจากความไม่รู้ ความเข้าใจผิด ภัยจากการถูกชี้นำสร้างความแตกแยก เกิดเป็นคนไทยควรใช้ภาษาไทยให้คุ้ม
สวัสดีครับคุณผู้ชมคำว่าพอเพียงกับเพียงพอสองคำนี้เราใช้คุ้มกันหรือยังครับ ก่อนอื่นเลยพอเพียงเนี่ยจะให้ความรู้สึกของความอิ่มเอิบพอดีส่วนเพียงพออาจจะไปย้ำเน้นว่าเป็นเรื่องของปริมาณที่พอดีเป๊ะๆแต่เอาเถอะครับพอเพียงและเพียงพอก็มีความหมายที่เสริมกันนะครับ เมื่อเรารู้สึกมั่นใจแน่ใจว่าเรามีอะไรเพียงพอเตรียมไว้แล้วกับชีวิตของเรา เราก็จะรู้สึกเป็นผู้ที่พอเพียงกับชีวิตแต่ถ้าจะให้เลือกคำคำเดียวนะครับเป็นธงชัยนำวิถีชีวิตต้องเป็นคำว่าพอเพียงครับขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ สมมุติเป็นเศรษฐีพันล้าน แต่วันๆไม่มีความสุขขุ่นข้องหมองใจกับอีก10ล้านอีก100ล้านที่ยังแสวงหาอยู่ชีวิตที่ขาดความพอเพียงเช่นนี้จะเป็นชีวิตที่สง่างามได้อย่างไรครับ ตรงกันข้ามนะครับเป็นมนุษย์เงินเดือนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แต่ชาญฉลาดมีความสามารถที่จะบริหารจัดการชีวิตให้ลงตัวทำให้มีทุกสิ่งทุกอย่างเพียงพอกับความต้องการเพียงพอกับการบริโภคตนเองมีมากพอ มากพอสำหรับตนเองมากพอสำหรับที่จะ เผื่อแผ่ให้เพื่อนมนุษย์ผมว่าตรงนี้สำคัญมากนะครับสำหรับผมผมถือว่าเมื่อใด ที่มนุษย์เราถึงจุด ที่เราเชื่อมั่นว่าเรามีมากพอ พอที่จะแบ่งปันให้ผู้อื่นเมื่อนั้นเรากลายเป็นเศรษฐีเลยนะครับผมจึงอยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านมาเป็นเศรษฐีร่วมกันนะครับคือเป็นผู้ที่รู้จักพอเพียงเป็นผู้ที่รู้จักพอดี พอดีบนพื้นฐานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผมว่าน่าจะเป็นสังคมที่งดงามน่าอยู่นะครับภาษาไทยของเรานั้นงดงามนะครับละเอียดอ่อนลึกซึ้งรุ่มรวยภาษาไทยใช้คุ้มเรามาช่วยกันครับคำว่าพอเพียง เพียงพอใช้ให้คุ้มสวัสดีครับ